ครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อครับนี่ เห็นบ่ พอร์ตนี่ครับ นี่เป็นพอร์ต ID นะครับ โอ้ คักนะครับ อันเนี้ย แล้วสิได้แคะออกนะครับ และครับ ครับ ที่เคยบอกอะ อุดรถครับ อุดรถครับ มันสิได้ดีนะครับ มันสิได้ นั่น เบิ่งแต่แกะออกนะครับ เบิ่งนี่ แกะออกมีแต่เขม่า มันสิบ่ได้ยากครับ มันสิบ่ได้ยาก คือเฮาบ่ต้องมายากมาถอดออกนะ คือถอดออกอะมันรื้อหลาย เพราะรถเฮาบ่มีปัญหา เฮาก็บ่อยากให้รื้อนะครับ นี่เห็นบ่ ว่าล่ะ อุดแล้ว อุดแล้ว มันก็แล้วครับ อุดตั้งแต่ป้ายแดงแล้ว รับรถมาอุดรถนะครับ พังก็ให้มันพัง ประกันขาดก็ให้มันประกันขาดไปโลด เฉพาะจุดนี้นะครับ อุด EGR มันบ่ได้เฮ็ดให้รถพังอีหยังดอกนะ ถ้าผมบอกแล้วบ่เชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับใครที่เชื่อผมก็เฮ็ด ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับผม ก็คือเก่าหั่นล่ะ ผมเฮ็ดให้ ผมก็รับประกันตลอดอายุการใช้งานคือเก่า นั่นแหละครับ